กลางก็มี
ทำรายการรู้สึกถึงการแหลกนิดหน่อยเวลาอัด เดี๋ยวผมจะตายนะอัดอยู่
อัดอยู่เหรอพี่
โอเคเผื่อกูตายกูต้องตาย
โอ้ มันเข้าไม่ได้อะ
110 110 น็อตตี
10 เข้ามา เพิ่งตี
30 30
รู้สึกกูแหลกนิดหน่อย
โอเคได้
อุ้ย ตายเลย มันมีหลายตัว
นะครับ แตกหนึ่ง
อ่า รีบเลย
ไอสัตว์ประเด็นคือกูฆ่าไก่อีห่า เอาเชตตี้ไปเชตตี้ไป
ที่ผมเนี่ยที่ผมของเล่นน่ะสองตัว อินดาด้วย
เด้ตรงนั้นมาตรงนู้นอุ้ยยายแค่โดนยิงโดนยิงไม่ชี้เอายายแค่แรงจังวะ ตะวันที่3จ้าโอ้โหเอ้ยตะวันอัดหลุกดีว่ะเฮียไม่แหลกเลย
อุ้ยของบ้านเลยว่ะ
แบบเล็ก
หน้าผม
ไอ้สัตว์ยิงไม่แตกพระเจ้าช่วยกล้วยตาก มาซาเดาก็แบบนี้แหละไม่เป็นไร
คูเกอร์มันก็ยิงรัวจังเว้ย
แตกหนึ่ง
กูว่ากูเล่นแตกก่อนไป
โอเคต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ
วอลซิกลงมา
ของเฮียเจ๋งไรสัตว์
เอ้าก็ตัวอู๋ไม่ได้เข้าเซฟอ่ะ
อ๋อเอาเร็วเลย อาจารย์ปัจจะอาจี ตัวทองไหมทองไหมทองไหม ทองบอกสัตว์ไม่ทอง มันทองมันทองมันทอง มาสดาไอสัตว์กลเฮีย
เฮียสเตน
ตรงนี้ใครวะ
ไว้เร็วๆวิ่งมา
เมื่อผมจะตายแล้ว
โห
ไม่ก็
สิ่งที่มหัศจรรย์ใครก็สร้างอะไรก่อน
สัตว์สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วใครอยู่ในเมืองวะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวเมื่อกี้แล้วเจอตัวเมื่อกี้แล้วเจอตัวเมื่อกี้แล้ว
มันก็ไม่ต้องไปส่งอู๋ละอยู่บ้านนั่นแหละ
แตก โอเควิ่งมาต่อ
คนข้างหน้าอู๋อ่ะ ใครอ่ะ
บอสเนี่ย
อูหลังพี่อ่ะ
เฮ้ยใครอยู่ตรงเมืองใครอยู่ในเมืองใครอยู่ในเมือง บอสอ่ะบอสอยู่ในเมืองเหรอ
เนี่ยผมกำลัง วิ่งมาอยู่เนี่ย
ใครอยู่ในเมืองบอสใช่ไหมเอาแตก
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าวหลุดสอง
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
อ๋ออ๋องกับอู
เน็ตหลุด
มึงเน็ตบ้านเดียวกันมันหลุดไม่แปลกหลุดพร้อมกันเนี่ยอะไรเหี้ยเอ้ยเดียเลย
อ๋อ เออ เออรู้เลยว่าถ้าหลุดเพราะแบบ มันคืออะไร
ไอ้ห่า
กูเห็นคนอยู่ข้างหน้าเว้ยต้องรีบไปยิงรีบไปยิง
เข้ามาปุ๊บตายฮาเลยสัตว์ โอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมคนไหนเบื่อเบื่อก็ skip ไปเลย
โอ้ย มิ่งมีสองตัว
แตกเหรอ
ไอ้เหี้ยมันตามกูมามันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเอ้ยมึงแตกตายสัตว์ ไอ้เหี้ยมันวิ่งตามหลังกูมามันไม่เห็นกูไอ้เหี้ย คุย โดให้หมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยสัตว์
เอ้ย เสียงอย่างนี้นี่มันซิกนี่ว่ะซิกใครวะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่เปลี่ยน
น็อตมีคนมาซิกผมเว้ย
จากฉันไป
จริงเหรอเฮ้ยซิงเดือยใช่
ฉัน เริ่มจะเสียเธอใช่ไหม
แล้วนะกูยืนนี่กัน
มันได้เตรียมใจ เมื่อเห็นเธอเดินจากไป
เมื่อเห็นเธอเดินจากไปแล้วฉันคงทำได้
แต่ว่าฉันคงทำได้เก็บเพียงแผ่นหลังในความจริง
ตอนนี้ช่วงนี้เสียงแหบๆเนี่ยนะผมเจ็บคอไม่สบาย
จะเปลี่ยนมาเป็นคำ
จะบอกอ๋อง
อ่าฮะ
คนที่รักเธอ
ใครวะใครวะไออ๋องปะอ๋องปะเอ้ยเจออ๋องแล้ว
โอ้โหโอ้
หวานคิดคิวแบบคนละ เควิวแม่งไม่ work ไม่เล่น Stronghold อะ frame rate อยู่ที่26อะ ลื่นสัตว์รัสเซีย ไม่รู้ทำไม frame rate กูน้อยทำไมมันลื่นอุ้ยแม่งกินลงวบเลย frame rate ก็มี drop อยู่บ้างเวลามองในเมืองแบบนี้ เอ้ยกระติดกระติดกระติด สัตว์ไม่มีไหนวะ
จนได้ยิน
ไม่ผมไม่มีเลยว่ะ
เปิดเพลงเอาพี่
ตีไหม
ไปซื้อไนท์กันซื้อไนท์กัน
โอเคเดี๋ยวไปกดไหนโอเคอ๋องตีแล้ว
เปิดดิสเพย์ก็ได้
ตีแล้วตีแล้ว display ไม่ต้องใช้หรอก display คนดูไม่เห็นนะถ้ากูใช้อะ
ผู้ชาย
บอกที่บอกตำแหน่งไอ้บอกเลขที่หน่อยเดี๋ยวจะตี กูจำลูกแคนตัวไม่ได้
บอสอยู่นี่แหละบอส
เฮ้ยกดข้างๆพี่เลย
บอสอยู่ไหนบอสชื่ออะไรเอาอูก็ได้อูอูมันพรีเมียมกูจำได้ไปนึง
18 18 18 18
เอา18 นะ18 W U F เอ้ยเนี่ยเจอ1 2 3ไออูมี
เออหนึ่ง
กูยังไม่เข้า
พรีเมียม
กูยังไม่เข้า
โอเคอูยังไม่เข้า
อูยังไม่เข้าอูยังไม่เข้าเอ้ย
หมอยสั้นหมอย
โม
เซิร์ฟ
สั้น
เป็น
แม่งเต็มอยู่
เดี๋ยวยิงคนให้ไปนึงไปนึง
เอ้ยน็อตคนเกิดน็อต
โอเคเข้าแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปนึงไปนึง
จนได้เตรียมใจ
ยิงดัก
กระเด้ายกกระเด้าไอ้กระเป๋า
มาแล้วมาแล้วมา
ใช่ของเหรอไอ้เหี้ย
สัตว์ไปนู่นว่ะไอ้เหี้ยมัน อินหน้าหำ
ของไม่น่าจะบานเยอะ
ตาม
ไม่ใช่
ตามน็อตตามน็อต
ตามนี่รอยเหี้ยอะไรล่ะ
พี่อยู่ไหนกันอ่ะ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โอ้ยของยิงเลยเหี้ยลูกซองไอ้ห่าเว้ย
เฮ้ยมันพี่อยู่ไหนกัน
แต่ยัง
ระยะไกลกูแค่ยัง
เกิด
กู
นึง
แล้วเนี่ย
อีโวโคตรกากเลย
อูถามว่าอยู่ไหนกัน
อยู่ที่ล่าง
เรียบร้อย
อ้าวเหี้ยกูมีใบสันนะบ้ากูมีใบสัน กูมีใบก้อน
แล้วทำไมวิ่งกัน
ก็ดี
มารับผมหน่อยมารับผมหน่อย
เอามาใบก้อน โอ้มาเองเหอะพวกกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยสัส ออกมาอยู่นี่อยู่นี่ตอนนั้นดอกใบก้อนดอกใบก้อนโอเค
มาต่อ
คิดว่าคนอย่างอูมันจอดหรอ
ดอกใบก้อนละ
เก็บลูกซองยิงระยะใกล้ๆก่อน
โอ้ยร้อยนี่มัน
ได้ยินเสียง
ไปเรามาลงล่างสุดกัน
จากทูเกอร์แถวๆนี้
กูต้องไปซื้อไม้เนี่ยไม่งั้นมืดมองไม่เห็น
อะไร กูต้องใช้เหมือนกันเวลาอัดอะอัดมันต้องใช้ไหน โอเคเรา skip ไปช่วงเวลาที่มีคนเลยนะครับผมตอนนี้นะผมก็มีการ bug นะครับผมเฮ้ยเอามันดีแล้วนี่หว่าช่างแม่ง โอเคเดี๋ยวเราไอทีตอนเจอคนแล้วกัน <laughs> มาดูที่นี่ bug โอเคดิ้นเลยดิ้นเลยแล้วก็มาใหม่โอเคออกมาละ เชดเดมแม่งยิงมาสดายิงไม่ชิน
เข้าชาร์จเอง
วายกูอยู่นี่แม่ง
ชาร์จเอง
แตก-2
โอเค
โอเค
เฟซ
แน่น
ปัจจะปัจจะกะปี้หัวจักกะ
ร้อย
ใช้
คน
ปู
ฟองนะ
เกิด
ใช้มันใช้
อ้าวล่วง
นะ
ยศเกิดเป็นตำรวจ
ล่วงวะแตก
คนเกิดอ่ะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไหมแตกไหม แตกไหมแตกไหม
มียศตำรวจหนึ่งตัว
เฮ้ยเกินหนึ่งเกินหนึ่งลองเกินหนึ่งเกินหนึ่งแตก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 โอเคแตกหนึ่งเกินหนึ่ง
เฮ้ยเกิดหนึ่งแล้วมั้ง
เกินหนึ่งเกิน
ไม่มีของ
ตัวเปล่า
หนึ่งเกินหนึ่งถอยถอยถอยตัวเปล่าอ่ะ
เกิดหนึ่งตัวเปล่า
เฮ้ยไม่มันไม่ตัวเปล่ามันไม่ตัวเปล่าปืนออกมา
มันยืน ปืนไหล
ไม่รู้มันตัวทองอยู่ตัวทองอยู่
โอ้พี่น็อตชาร์จเลยเหรอ
เฮ้ยระวังเคที
เฮ้ยพี่หลัง
แตกอีกหนึ่ง
เรียบร้อย
เออพี่น็อตพี่น็อต เมื่อวาน
อุ้ยมีคนยิงผม
หลังหลังหลัง
อุ้ย อุ้ยตาย
หิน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 
โอ้ย โอ้ยตาย โอ้ย
เฮ้ยมา
พี่น็อตพี่น็อต
นี่
โอ้ยอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
แม็กหมดโอ้โห
ดีนะเมื่อกี้ปั๊มยาทัน
น็อต
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรตัวนี้วะ
เรียบร้อย
แตกยัง
-2
โอเคเคลียร์
โอ้แม่ง
มันเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ถูกเดินอีกแล้วกู
พี่มี DX ไหมขอหน่อย โอ้เมื่อกี้โดนยิงทุนเลย
มีอยู่ 3 อันไม่ได้ทำอะไรอีก3 อันเฮ้ยไม่
ขอหนึ่ง
เราจะมีความไม่ต้องขอเวลาไม่ต้องขอเวลาไม่ต้อง ข้างล่างมีไหมเคลียร์พื้นที่กัน
พวกสุข นี่ด้วยก็ผมด้วย
ไอ้สัตว์เอ้ยโอเค
โอเคเฝ้าอยู่
ลงแล้วละเอาอูอยู่ไหนอูตัวไหนอูตัวไหน
ทางนี้ยังอยู่ทางนี้ยังอยู่
ตัวนี้ไหม
นี่ผู้หญิงครับ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้
โอเคเอาเลือดเต็มไหมฮะ
เปิดขึ้นไป
ไม่ใช่
อ๋อจ้าแล้ว
เออว่ะเต็มตอนไหนวะเอ้ย
เอาเอวออกใช้แล้ว
ผมขออันหนึ่งแล้วกัน
โอเคโอเคคนนี้แบทเจอร์ใคร
มีหลังมาได้เกตหนึ่งตัว
ของเพื่อนเรา
โอเคพวกเรานะแล้วไม่แค่ไหน
นี่เจอของเพื่อนเรา
หรือเปล่าหรือเปล่าอ๋อ ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
เนี่ยตัวเนี้ยมันโหดตลอดเลยพี่ตอนนั้นน่ะผมมาวอกับพี่บอสสองคนมันก็ยิง เก็บผมกับพี่บอสสองตัวรวดเลย
อีกแล้วเหรอโอเคเจอคนอีกทีเอาไปจักกูเห็นนะจ๊ะกูเห็นนะจ๊ะหิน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 
ไหน
ไหนได้เห็นหัวยังเห็นหัวยัง
ยัง ลองเช็ค
ไม่เห็นแล้วกระโดดได้ฮะ ไอสัตว์เอาบอเอาบอ
อ๋ออยู่
เอาบอเอาบอ
กูก็มองสักไกลเลยไม่อยู่ตรงเนี้ย
มันอยู่ข้างในใช่ไหม
เออ นั่นแหละมอบไปมอบหาพ่อมึงเหรอแตกไอสัตว์รอยเหี้ยอะไรล่ะ
เรียบร้อย
โอเคศัตรู1A ข้างหน้าแตก-1
เนี่ย
แม่งแย่งที
กูลาดเลยสัตว์
เอาของพี่ห้อง
โอ้ไหนนะจ้าไหนจ้าคนตัวทองไหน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 กูรีบกดอัดอย่างรวดเร็วเลยสัตว์เอาเห็นละ
อ่ะหายตัวทองแล้ว
ยิงเลย
ยิงใครยิง
อุ้ยใครยิงหู
ใครยิงใครยิงกูได้เสียงดูอัดหลังเลยสัตว์
เฮ้ยเราลูกผู้ชายต้องมวยเลย
เอาดิเอาเลย
มา มวย
สัตว์
มวยแล้วใครเขายิงวะ
เฮ้ย เรามวยเว้ย
ไบสันต้องยิงระยะไกลไว้ระยะไกลสู้ไม่ได้
ไปไหนแล้ววะกูไม่เห็นวะ
เฮ้ยนู่นตรงนู้นมีตรงนู้นมี
ระยะไกลอ่ะสู้สกาไม่ได้แต่ถ้าไบสันระยะใกล้อ่ะชนะสกาเลย
โอ้มันก็ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่คนยิงมันยิงโดนหัวเยอะวะล่ะหัวเยอะก็แตกอ่ะ เฮ้ยคนกำลังวิ่งไปไอ้เหี้ยนั่นเนี่ย มึงจะกับอย่าติ๊กแซกหาพี่หมอแตก ไม่มีเดินแล้วหยุดไอ้สัตว์
ไป
ยิงอะไรกันยิงอะไรกันจ้ายิงอะไรกันจ้ากูรีบกดอัดคลิปอย่างรวดเร็วเลยสัตว์
เฮ้ยนู่นตรงนู้นไกลแล้วไกลแล้ว
เออมันใจอยู่แล้วแหละ รอฉันรอเธออยู่
ไบสันนี่ก็แล้วบอ
เฮ้ยคนเขามีโดน
เฮ้ยมันหมอบป่ะมันหมอบป่ะ
หมอบ
ไอสัตว์ทำไมเอ้า เออหมดแม็กไอสัตว์แล้วหนึ่งแล้วแม็กสุดท้าย
เฮ้ยบนหินมีด้วยบนหินอะ
กูชอบเสียง IMI ว่ะ
อะไร
คลาสสิกดี
แปะพลาสติกตรงไหนวะ
เนี่ยที่หินเนี่ยมี
พอกูจะตายอะไรเหี้ย
เออน่ะเมื่อกี้กูเห็นอยู่
โอ้ยอะไรสัตว์เดียวกันยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย
นู่น แสงมาจากหิน
เดี๋ยวไปต้องเปลี่ยน AK ไปนึงโอเคเย้เต็มด้วย
เฮ้ยพี่มีบูปิน
ไม่เอา
ไลท์รีซิป
นั่นน่ะอ้อมเขานี้ดิ
นะ
ไอสัตว์เอ้ย AK ยิงเหี้ยเอาโดน damage ไม่น่าเข้าหรอก AK มันกระจอกไอ้เหี้ย
หินมีนะหินมีนะโอ้ยตกยิงมัน
เห็น
ว่ะ
นู่นตรงนู้น
ใจเย็น
แน่นแน่นเอ้ยอย่าบังอย่าบังโอ้โหหายเลยเอาเจอแล้วเจอละ
มากับผมดิเราสองคน
เออ ไอสัตว์
กูบ้ากับพี่อ๋อง
อยู่ไหนก็อยู่ไอ้เหี้ยไงกูต้องตายอยู่แล้วแหละจะแบบจะไปลงโอ๊ยไอ้ห่าขึ้นไม่ได้ตกใจ กูรู้ว่ากูค้าง สัตว์ไอ้ตรงเนี้ยละมึงแหลกสัตว์แน่คนเยอะ
ของบ้านอ่ะที่เอ้ย
ตรงนู้นยิง
อะไรอะไรอะไรกูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้น
หลังไม้หลังไม้
มาแล้วกลุ่ม
ตายไม่ตายนะ
ถ้าเรายึดได้นะ ยิง
<laughs>
สัตว์เปลืองว่ะ
นู่นนู่นนู่นแขนใหญ่
ใหญ่ก็ใหญ่สัตว์ใหญ่ไม่เท่าใครกูหรอก
โอ้ยตรงนี้ นี่แอบตรงนี้ ตาแหนกเก็บ โอ้ทำเงียบ
ลง
เฮ้ยนู่นนู่น
จริง
ตามกันไปตามไปเหี้ย
assassin assassin
เดี๋ยวเป็นโอแล้วกู
อ๋อข้างบนเหรอ กูดักตรงนี้แหละ เหี้ยตายก็แบบตบเลยสัตว์โอ้โหเหี้ยน่ารักมาก
อุ้ยตายตัวว่ะ
เฮ้ยพี่ assassin เมื่อกี้เห็นอยู่
ไอ้ห่า
ต้นไม้มีตัวหนึ่ง ตายตายต้นไม้ตาย
โอเคโอเค
ไอ้ไม้ดีไอ้ไม้ปืนยิงไกลยิงดีอยู่ยิงดีอยู่ยิงยังอยู่ เอ้ยกูค้าสักสองอันแล้วกันมีต้องพันอันกูอะไร
มองไม่เห็นเลย
ถูกอยู่
รอฉันรอเธออยู่ ดีเหรอบอก
คุ้มกันผมด้วยผมไปเอาแม็กก่อนแม็กหมด
โอ้โหอีนี่โลภไอ้สัตว์
แม็กหมดนะ อี
โหผมให้ไป50แบ็คหมดเลยเหรอ
50แม็กหรือ50นัดมึงพูดดีๆ ไอ้เหี้ย
มีสกาย
เออว่ะ
50แม็กพระเจ้ายิงเบื่องานเนี้ย
มี12นัดว่ะ มาดิ
ไป
73นัด
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นเขา
เฮ้ยเฮ้ยหลังเกิดพี่
บุกเลยบุกเลย
กระเป๋า
ปล่อยมาเอ้ยมันมี
เฮ้ยฟัน
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เออปล่อยก็ปล่อยวะ
เอาข้างหน้าก่อนนี่เรามาลุยข้างหน้าแล้วเอาข้างหน้าดีบ้า
เฮ้ยมันหยิบปืนมันหยิบปืน
เฮ้ยโป
มันโปมันโป
โอ้ยิงดิ
ทะลุทะลุ
ใครอยู่กระเป๋าอ่ะ
ตาย
แตกไอสัตว์โปก็โปกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เออไอ้บนเขาอยากยึดว่ะ
มากันน็อตโต มากันน็อตโตไม่ต้องกลัว
ยังมีไหม
พวกมึงตายกูรอด
เออ
เฮ้ยขอมอง
โอ้ยเฮียไออะ
นี่เป็นดิ
แต่ในตอนนี้คือกูหยุดคลิปไม่ได้เลยแม่งเดือดจริงๆ
เฮ้ยเป็นเด็ดขอ
ว้าวมองมี3นัดว่ะมาดิคุณฟันมองเว้ย
กูยืนนิ่งๆเนี่ยมีใครยิงไหมผมไม่ยิงกูถอยก็ได้
ก็คือ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นข้าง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 
เอ้ยมีคนเข้าข้างอ่ะ
เข้าข้างเราใช่ไหม
เนี่ย
แล้วเราก็ต้องชนะ
ยิงดิ
ยิงไม่โดนนะไอ้สัตว์
ดิเพราะเขาเข้าข้าง
เอาหาย ยีเห็ดสด
บนเขาอะอยากยิง
โอ้ยเหี้ยเหลือ55 9นั้นเมื่อไหร่กูตายแล้ว
ยิงให้บาริเคดแม่งแตกเลย
ไม่เดี๋ยวส่งกับมองเฮ้ย
มันยิงมันยิงมันยิงข้างบนมันยิงข้างบน
เฮ้ยหลังต้นไม้หลังไม้
โอ้ข้างบนซึ่งของดีมากอะ
หลังไม้กำลังวิ่งมา ไปโดน
ลงหลังเนี่ย
ลองมาใกล้กว่านี้ไม่ดีกว่าไงวะ
มีคนวิ่งมา มีคนบักหินอ่ะ
บักหินก็บักกูอะไรอะ
ตาย
มันฆ่ากูก็ส่งแบนอะ
เฮ้ยอย่าบัง
เฮ้ยใครยิงพันออกใครยิงพันออก
assassin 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 มันคือ assassin บังทำหมอยอะไรเนี่ย
ยิงมองเด็ก
แม่ง
อุ้ยโดน
ตาย ผมยิงมองตายเอ้ยผมยิงคนตายว่ะมันจะบักพอดี
มัน bug ไอ้เหี้ยมัน bug มัน bug ถอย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 
ผมยิงตายแล้วอ่ะ เฮ้ยลง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมมามั่ง
เดี๋ยวกูเอาปืนยิงให้บาริเคดมันพังก่อน
เนี่ยมันยิงแตกแล้วยิงแตกเลย
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแตก
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
มันบั๊กรู้สึกมันบั๊กใช่ป่ะบั๊กป่ะบั๊กป่ะ
ไม่ผมยิงแตกแล้วมันจะบั๊กพอดีเลย
บั๊ก โอเค ในใจนะว่าแตก
ผมยิงกับมองอะเมื่อกี้
เฮ้ยนู่นเห็นหนึ่งตัว
นี่
มีคนวิ่งมา ลอง
โอเค
โอเค
ระวัง
นี่เสียงทางซ้าย
เฮ้ยหลังเขามี
ไหนทางเขานะ
เฮ้ยไม่ใช่หลังก้อนหินเนี่ย
นั่นพี่น็อตดิ
หินดีหินบีหินบี
มี
<laughs> ตัดเอาบอก
อินเดแมกมาเฮ้อ
assassin assassin ไอตัว assassin แน่ๆเลย เนี่ยเอามันยิงกูยิงกูไอ้สัตว์ไอ้จะแตกไอ้ยี่หอย ไอ้หน้าหอย เฮ้ยคืออ้อมเลยอ้อมเลยรออยู่
ตรงไหน
เนี่ยมันจะเอากูเนี่ยมันจะเอากูเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
ลนว่ะ เกือบติดบั๊กโอ้ยไม่ติดจะไม่ติดจะไม่ติด
เอาบอก เฮ้ยอย่าบ้าไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนแบนไอ้เหี้ยกูอ่านอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวโดน เหี้ยเลยวิ่งออกเลยไอ้สัตว์เถอะ
แตก
แตกเยี่ยม
เฮ้ยเก็บของเร็วเก็บของเก็บของเร็วเก็บของ
เก็บของดิไอ้สัตว์เก็บของดิ
เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊ก
เอาแต่ละคนเอากูรอดแล้วกูของกู
เฮ้ยติดอะทำไงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวรรค์ของกูสวรรค์ของกู
เฮ้ยพี่ ผมติด
อุ้ย ถูกยิงว่ะ
พารากอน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 
พี่ผมติด
แตก
แตก
เฮ้ยมาช่วยผมหน่อย
กูออกเกมแล้วเข้าใหม่ออก
บางนายโทรศัพท์มาสัตว์เอ้ยกูโดของจะหมดแล้วไอ้เหี้ย คนเข้ามาแล้ว
มีซีแม็กป่ะพี่
กูไม่มีเลย33นัดเนี่ย
เฮ้ยวิ่งถอยมาก่อนเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งไป
ไม่ได้หรอก
แตกลบ
เห็นกูไหม
แตกแล้ว
แตกมันแตกมันแตกมันแตกหนึ่งมันแตกหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปเก็บของกูคืนกัน
ว้ายไม่ใบสันไม่เยอะอ่ะ
ครับไปสัตว์ครับรอยที่อะไรครับกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
รับกูด้วย
เอากูเลือดอะไร
โอเคเดี๋ยวคุณดิดแล้วไอ้สัตว์ถอย โอเคกันละกันแล้วเร็วๆ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาว่ะ ใครวะ
ไหนใครพวกเราป่ะพวกเราป่ะแคร์ป่ะล่ะ
กู
แคร์นะพวกเรา โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอเพียงเท่านี้นะผมเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเย็ดเก้กูได้ของ
เฮ้ยพี่ อย่าเพิ่งออก
เดี๋ยวก่อน